มา
ใส่ด้วย
เออ
จะได้ดูเหมือนเหมือนกันหน่อย
เช็คเช็ค
อะไรก็ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแนทนะคะ ชื่อจริงชื่อณัชยาชวีพัฒน์ค่ะ ตอนนี้ทำเป็น paralegal อยู่ที่บริษัททนายความชื่อ International Lawyer ค่ะ
ก่อนมาซิดนีย์แนททำอะไรอ่ะ
ก่อนมาซิดนีย์หนูทำหลายอย่างตอนจบใหม่ๆก็ทำพวก เอช อาร์ อะไรอย่างนี้ แต่ว่าก่อนมาจริงๆเลยก็คือทำเป็นนิติกรอยู่ที่กระทรวงการคลัง
เป็นนิติกรนี่มันคืออะไร
นิติกรก็เหมือนแบบว่าเป็นนักกฎหมายของกระทรวงการคลังแบบทำเอกสารทำไฟล์เอกสารหากฎหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดง
ช่วยผู้ตรวจการแผ่นดิน
อ๋อแสดงว่าเรียนจบทางด้านกฎหมาย
ใช่เรียนจบเกษตรมาค่ะกฎหมายที่เกษตรมเกษตรค่ะ
อืม แล้วทำไมถึงเลือกมาซิดนีย์มีจุดมุ่งหมายอะไรถึงมาที่ซิดนีย์
ตอนแรกคือก็พอส่วนใหญ่เด็กที่จบที่เกษตรเนี่ยเขาก็จะ เขาก็จะไปเรียนต่างประเทศกันบางทีก็ไปส่วนใหญ่แล้วจะไปที่อังกฤษตอนแรกจะไปอังกฤษกับเพื่อนแต่ตอนแรกคิดว่าแบบว่าที่อังกฤษจะแพงกว่าที่นี่แล้วอีกอย่างหนึ่งพี่สาวอยู่ที่นี่ก็เลยเออมาที่นี่ดีกว่า ก็ก็เลย ผลสุดท้ายก็เลยได้มาที่ซิดนีย์
อ๋อโดยที่ตอนมาได้หาข้อมูลไหมก็
อืม หาหานิดนึงก็ไปไปที่ student agent แล้วก็เพราะว่าตอนแรกอะอยากเรียนเป็นแบบว่ากฎหมายระหว่างประเทศเพราะว่าอยากกลับกลับไปที่ไทยแล้วก็ทำงานบริษัทที่เป็นทำเกี่ยวกับกฎหมายระหว่างประเทศเป็น trading อะไรอย่างนี้ตอนแรกเรียน TAFE เรียนได้ประมาณปีหนึ่งเรียนภาษาก่อนแล้วก็เรียนเรียน certificate for เอ่อ international trade แต่พอเรียนไปสักพักเรารู้สึกว่า มันมันไม่ได้เรียนกฎหมายแบบว่าจริงๆจังๆมันเรียนเป็นเหมือน framework ของของ international trade ก็เลยเปลี่ยนไปเรียนที่ Macquarie เรียน International Trade and Commerce Law ที่ Macquarie ก็คือเพราะว่าจบกฎหมายมาแล้วก็เหมือนคนทั่วไปก็คือแบบว่าสมัครงานส่งเรซูเม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเราก็ไปเจอกับพี่ก่อที่เป็นทนายอยู่ที่ทนายความ คือตอนแรกเขาแค่ advertise ว่าโอเคเขามีบริการ service นะกฎแบบกฎหมายให้คนไทยอะไรอย่างนี้ที่ที่ทำงานแต่ว่าเราตอนนั้นเราอยากได้งานเราก็เลยโทรไปถามเขาว่ามี มี position ว่างสำหรับ paralegal หรือเปล่า ตอนนั้นซึ่งเขาก็บอกว่ายังไม่มีก็รออีกสักพักสักพักใหญ่ๆประมาณ สามถึงหกเดือนไม่แน่ใจเหมือนกันเขาก็โทรกลับมาใหม่ว่าเออตอนเนี้ยเขาเขามี position ที่จะว่างก็เลยเข้าไปทำ test ก็แบบ test อยู่สามรอบ interview อยู่สามรอบ ก็ได้เข้าไปทำกับพี่เกาะ เป็น paralegal เหมือนแบบว่าผู้ช่วยทนายอะค่ะก็คือทำเตรียมเอกสารแล้วก็ contact กับ client แล้วก็ดูตัวกฎหมายก็ทำพวก migration ทำซื้อขายร้านทำ family law
คือเดี๋ยวเดี๋ยวถามหน่อย
divorce อะไรอย่างเงี้ย
แล้วไปหาเจองานแบบเนี้ยที่ไหนอะ
อ๋อในนาตุ๋ยนาตุ๋ยใช่เพราะว่าก็พี่ก่อเขาโพสต์แบบว่าโอเคเรามีแบบเหมือน
ในหน้าตุ๋ยเหรอ
advertise บริษัทอะแต่เรา แต่เราก็คืออยากได้งานเราไม่รู้หรอกเราก็เลยโทรไปหามเขาเลยคือแบบว่าก็ไม่ได้สนว่าเขา advertise หรืออะไรแต่แค่บอกว่าเออไม่ได้จะใช้ service นะก็บอกเขาเลยแบบว่าโทรมาไม่ได้จะใช้ service แต่ว่าแต่ว่าอยากได้งานทำบอกเขาไปตรงๆเลย
อ๋อ
เออ
แล้วที่เลือก
อืม
แบบเลือกไปสมัครไปเนี่ยเพราะว่าเห็นว่ามันมีประโยชน์กับเราในอนาคตหรือเปล่าคือจะทำทางด้านนี้อยู่แล้ว
อืม ใช่ก็คือก็คือจะก็คือคิดว่าถึงแม้ว่าตอนแรกจะไม่ได้อยู่ที่นี่คือแบบว่าคิดว่าจะกลับไทย ก็อย่างน้อยเราก็ได้แบบว่าเออมีแบบว่า ไปใส่ในมีประสบการณ์ของที่นี่ไปใส่ในเรซูเม่ซึ่งรู้สึกว่าจะเป็นผลดีกับตัวเอง
ถามนิดนึงได้ไหมไอ้ที่สอบสามครั้งเนี่ยสอบอะไรบ้างเหรอสอบประมาณประมาณไม่ต้องเล่าทั้งหมด
สอบ ไม่มันไม่ได้สอบขนาดนั้นก็คือแบบว่า interview ก่อนครั้งแรกแบบว่าเป็นใครมาจากไหนจบอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะให้ทำ test ทำเหมือนแบบว่า research พวกกฎหมายแล้วก็เกี่ยวกับวีซ่าบ้างแล้วก็ตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ยากอะไรมากแต่ว่าก็คือเราเขาอาศัยความแบบว่าเราเรารู้หรือเปล่าเวลาเราต้องแก้ปัญหาหรือว่าเราไปหากฎหมายเราต้องไปหาจากไหนอะไรอย่างเงี้ย
คือต้องบอกก่อนนะคะที่เปิ้ลคือจริงๆอ่ะเราเคยเรียนด้วยกันแต่เราไปเจอเขาที่ที่ สำนักงานทนายความนี่แหละ
อืม
อันเนี้ยที่ช่วยให้เราได้ พี อาร์ อันเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาพูดไว้ตอนหน้าแต่ว่าบอกให้ฟังเฉยๆว่าตอนนั้นมันติดคดีที่เมืองไทยแล้วก็ต้องหาคนเป็นที่ปรึกษาค่ะก็ได้ได้บริษัทนี้นะคะ
อืม อืม
พออยู่ไปแล้วเนี่ยสิ่งที่ยากที่สุดตั้งแต่อยู่มานี่อยู่มากี่ปีนะคะ
อยู่ตั้งแต่สองพันสิบสี่สองพันสิบสี่
ห้าปี
ห้าปี
อะไรที่รู้สึกว่ายากที่สุด
อะไรที่รู้สึกว่ายากที่สุด
ในการอยู่ที่ซิดนีย์
ก็รู้สึกว่าเหมือนมาอยู่คนเดียวเพราะว่า เพราะว่าพ่อกับแม่ก็อยู่ที่ไทย แล้วก็เหมือนเวลาจะตัดสินใจอะไรอ่ะเราต้องใช้เขาเรียกอะไรความคิดของตัวเองอ่ะคือแบบว่าต้องใช้ต้องใช้ประสบการณ์ของตัวเองในการตัดสินใจอันเนี้ยยากที่สุดเพราะว่า เมื่อก่อนเวลาอยู่ไทยเราก็มีพ่อแม่เราก็หรือว่าแบบถ้าสมมติเราทำอะไรไม่ได้ที่ไทยอย่างเงี้ย คือพ่อแม่ก็จะคอยแบบว่าเอ้ยไม่เป็นไรไม่ต้องทำก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยคือแบบมีคนคอยปลอบหรือว่าทำแทนให้ แต่อยู่ที่เนี่ยก็คือแบบว่าทำไม่ได้ก็ต้องทำคือแบบว่าไม่อยากทำก็ต้องทำ เหมือนแบบไม่แบบไม่มีงาน
อ่าฮะ
ไม่อยากหางานไม่ใช่ไม่อยากหาอยากหางานแต่อายอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเมืองไทยเราก็อาจจะแบบว่าเออไปถามพี่น้องญาติพี่น้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมว่าเออรู้จักใครบ้างอะไรอย่างงี้แต่ว่าอยู่เนี่ยก็คือถ้าอยากได้ก็ต้อง
ต้อง
เดินเข้าไปเองเลยคือแบบว่าไม่มีงานอยากได้งานบอกเขาไปเลย
เดินเข้าไป ยากไหมตอนเดินเข้าไปครั้งแรกเพราะพี่ก็ไม่เคยทำที่นี่เป็นที่แรกที่เราเดินเข้าไป
ไม่นะคือแบบรู้สึกเหมือนรู้สึกเตรียมใจมานิดนึงแล้วว่า ว่าต้องพึ่งพาตัวเองอะคือแบบตอนแรกมาเหมือนคนอื่นๆก็คือทำร้านไทยตอนแรกอยู่แถวอบอตฟอร์ดไม่รู้มีใครรู้จักหรือเปล่า
ไม่รู้จักอบอทฟอร์ดที่ที่ไหนวะ
ก็คือส่วนใหญ่อะชอบ ชอบชอบ ชอบทำงานแถวบ้านเพราะว่ารู้สึกว่ามันมันเดินไปง่ายอะไรเงี้ยก็เวลาย้ายบ้านอะไรเงี้ยก็ก็จะ ออกไปเดินแถวบ้านแล้วก็ ไปหางานเลยคือแบบว่าไปถามว่าเออมีมีงานให้ทำหรือเปล่าถามเลย เพราะว่าคนที่นี่เขาอยากได้งานเยอะใช่ไหม ซึ่งถ้าสมมติเราไม่ ไม่แบบ present ตัวเองออกไปอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีคนมาหาเรา
แล้วแบบคิดว่าในห้าปีเนี่ยอะไรที่เราเรียนรู้แล้วเราผ่านมันไปได้แล้วภูมิใจกับมันไหม
อ๋อก็คือรู้ที่จะพึ่งพาตัวเองนั่นแหละ พอมาอยู่ที่นี่รู้สึกว่าพอโตขึ้นมาแล้วเนี่ยคือเราต้องพึ่งพาตัวเองให้ได้มากที่สุดเพราะว่าถ้าเราไปพึ่งพาคนอื่นถ้าชีวิตของคนอื่นเขาเปลี่ยนหรือว่าการตัดสินใจของเขาเปลี่ยนชีวิตเราจะเปลี่ยนด้วยดังนั้นอะไรก็ตามที่เราทำได้โดยตัวเองเนี่ยมันมันดีที่สุดอยู่แล้วเพราะว่าเรา control มันเอง ก็คือความกล้าด้วยแหละก็คือเพราะว่าเมื่อก่อนก็เป็นคนขี้อายเหมือนกันอยู่ที่ไทยเพราะว่าก็มีเพื่อนอยู่ที่ไทยอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ค่อยไม่ค่อยกล้าที่จะเอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่แบบว่า new environment คือแบบว่า
ที่ไม่ใช่ที่ของเราในครั้งแรกนะเราไม่เคยไม่เคยเออไม่เคย
ใช่ใช่ comfort zone อ่ะเออ แต่ว่าที่นี่ก็คือแบบว่าลุยเลยอะไรก็ตามเพราะว่าเรา เรารู้สึกว่าเราเราอยากได้อะไรเราก็ต้องต้องไปทำเองอ่ะที่เนี่ย
คิดว่า ภาษามันจำเป็นแค่ไหนสำหรับคนที่มาอยู่ที่นี่
ภาษาก็จำเป็นแต่ตอนนี้จะบอกว่าตอนมาแรกๆคือแบบว่า ไม่ไม่เก่งภาษาเลยคือเมื่อก่อน
ไม่น่าเชื่อมากคือภาษาอังกฤษนางเก่งมากนะคะนางเก่งมากจริงๆ
ไม่ไม่คือเมื่อก่อนตอนอยู่มหาลัยคือแบบภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นอะไรที่ห่วยมากแล้วก็ตอนเด็กๆตอนประถมตอนมปลายเป็นอะไรที่ห่วยมากเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ใช้อ่ะ แต่มาที่นี่ก็คือก็คือ improve ขึ้นมานิดนึงเพราะว่าตอนแรกเรียน เทฟ แล้วก็เพื่อนเพื่อนเพื่อนเนี่ยช่วยได้เยอะมากเพราะว่าเราจะรู้สึกไม่ไม่กดดันไม่แบบมี pressure ถูกไหมเวลาคุยกับเพื่อนเราแบบพูดงูปลาปลาอะไรอย่างเงี้ยพูดจนมันชินแล้วมีเพื่อนตอนเรียนเทปมีเพื่อนหลายชาติมีอินโด กัมพูชาเนปาล จีนเวียดนามอะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษอ่ะเราก็เลยใช้ไปในตัว
แต่ภาษาดีมากนะเรียนเทปกี่กี่เดือน
เรียนตอนนั้นที่ twenty-four weeks เท่าไหร่อ่ะ
อืมแต่ว่าภาษานางเก่งมากนะตอนแรกนึกว่ากินดิกเข้าไป
ไม่ไม่คือแบบ
กินดิกเข้าไปปะเนี่ย
ไม่เพราะว่าเวลาเรียนรออ่ะมันมันจะต้องอ่านหนังสือเยอะ แล้วก็ เราก็จะได้คำศัพท์จากตรงนั้นมาแล้วอีกอย่างหนึ่งเราพยายามดูดูหนัง ดูหนังแล้วก็แบบว่าจำดูซีรีส์ภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามจำศัพท์มาบ้างอะไรเงี้ยคือเราถ้าสมมติมีเพื่อนฝรั่งเพราะว่ามีเพื่อนเนปาลภาษาอังกฤษดีมาก คือเขาก็จะคุยกับเราเป็นภาษาอังกฤษถ้าคำไหนเราไม่รู้หรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็จะเราก็จะถามเขาเลยแล้วก็
แต่โชคดีนะมีคนบอกอ่ะ
บอก ก็ถือว่าเป็นโชคดีที่มีเพื่อนแบบว่าพูดภาษาอังกฤษ
อืม
อืมมัน อืมบางทีมันก็เข้าใจบางทีคนไทยมันมันไม่ได้มีเพื่อนหลายชาติมากเนาะก็
เวลาเวลาที่ที่ทำงานพูดเป็นพูดเป็นภาษาอังกฤษเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าก็ก็มีคนหลายชาติเหมือนกันก็มี Aussie กรีกอิตาเลียน จีน ก็คือต้องใช้เป็นภาษาอังกฤษ
ไหมอิตาเลียนนะคะอิตาเลียนนะถ้าเป็นคนไทยก็อิตาลีนะ
เออ <laughs>
นี่จะอิตาเลียนนะคะมีสำเนียงเล็กๆด้วยถ้าจะต้องแนะนำคนไทย
อืม
ทั้งคนที่ก่อนจะมาที่นี่
อืม
หรือหลังจะมาที่นี่เนี่ย
อืม
ควรจะต้องศึกษาอะไรบ้างหรือควรจะต้องรู้อะไรบ้าง
ควรก็คือ หนึ่งคือ option เราเวลาเรามาเรียนต่อต่างประเทศเนี่ยคือทุกคน ส่วนใหญ่จากจากที่ไทยเวลาเขามาเรียนอะถ้าสมมติเขามาเรียนโทอะไรเงี้ยเขาจะหวังที่จะแบบว่าอย่างถ้าถ้าถ้าสมมติเป็นทนายเงี้ยเขาก็จะมาเรียนโทที่นี่เพื่อที่จะกลับไปที่ไทยไปทำงาน firm หรือไม่ก็เรียนโทสองใบไปสอบเป็นผู้พิพากษาอะไรเงี้ย แต่บางคนมา คือเราไม่รู้หรอกเวลาเรามาเรามาสัมผัสจริงๆเราไม่รู้ว่าบางทีความคิดเราเปลี่ยนสองปีความคิดเราเปลี่ยนเราอยากอยู่ต่ออะไรเงี้ย ก็คือเราเราควรที่จะศึกษา option ของเราคือถ้า ถ้าสมมติเรามาแล้วเนี่ยแล้วเราอยากอยู่ต่อเนี่ยเราเรามี option อะไรบ้างต้องถามเขามาเลยตั้งแต่อยู่ที่ไทยว่าโอเคพี่หนูมาเรียน master หนูต้องเรียนกี่ปีแล้วถ้าเรียนปีหนึ่งจะได้อะไรบ้างถ้าเรียนสองปีจะได้ graduate visa เท่าไหร่อะไรยังไง ให้แบบว่าให้มี option ให้ตัวเองบ้าง คือถ้าสมมุติว่าเราจะกลับอยู่แล้วเราก็กลับก็ได้แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนใจเรายังมีโอกาสที่จะแบบว่าเออเรามี option ที่จะอยู่ต่อ
นี่เป็นเรื่องสำคัญนะคะเพราะหลายคนชอบมาคิดแบบว่าไม่หรอกฉันจะกลับไทยหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเราถ้าเกิด
ใช่ เออ
option เรามันไปได้ถึงสิ่งที่ ที่มันควรจะต้องได้นะ
อืม
ก็ควรจะต้องทำเอาไว้ก่อน
ใช่ใช่
มันเพราะมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นกำไร
อืมใช่
ของเราใช่ป่ะ
ใช่ไม่เสียหายอะไรในเมื่อเราลงทุนเรามาเรียนแล้วเนี่ย เราก็อะไรที่แบบว่าสามารถ ซื้อเวลาหรือว่าสามารถมีประโยชน์กับเราที่สุดเราก็ต้องวางแผนมาเพราะว่าบางทีมาเปลี่ยนที่เนี่ยมันมันฉุกละหุกคือมันอาจจะได้ก็ได้แต่ว่ามันอาจจะต้องแบบเพิ่มเงินเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่คุ้มกัน
อืม แล้วมันก็จะเหนื่อยมากนะคะตอนที่มันจะเพิ่มเงินเยอะขึ้นหรือต้องทำงานมากขึ้นหรือเรียนมากขึ้นอะไรอย่างนี้
ใช่ <chuckles> ใช่ใช่เพราะทำงานมากขึ้นใช่เออ
ถ้าเกิดน้องๆคนไทยที่มาแล้วเนี่ย
อืม
อย่างอย่างนัททำกฎหมาย
อืม
นัทคิดว่าเขาควรจะต้องศึกษาอะไรไว้บ้าง
เอ่อก็ส่วนใหญ่ก็เรื่องอาจจะเรื่องแบบว่าแรงงานขั้นต่ำของที่นี่เนาะ
รถแนทก็แน่นแล้วใช่ปะ
เพราะว่า เราก็ควรรู้ว่าเรามีสิทธิ์อะไรบ้างลาป่วย ถ้าสมมุติเราบาด personal injury นี่เยอะมากที่ทำงานคือแบบว่าเวลาเราเรา worker compensation คือแบบว่าเราเราบาดเจ็บในในขณะทำงานนายจ้างเราต้องดูแลเรายังไงบ้างอะไรอย่างนี้เราต้องได้รับความคุ้มครองอะไรบ้าง
เออไม่แต่ว่า
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่อง
หรือว่าไปรอไปรอตรง station
เช่าบ้านอะไรอย่างนี้มันจะมีมากตรงที่แบบว่าคนไทยบางทีเขาเช่าแล้วไม่มีหนังสือถูกไหมเงินบอนจ่ายไปไม่ได้คืนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่อ่า แถมที่ที่สำคัญไม่มีชื่อเลยนะ
คือ อ่าคืออย่างน้อยๆเรา text ก็ได้ อีเมลก็ได้คือให้มันมีอะไรเป็นลายลักษณ์อักษรนิดนึง
ลายลักษณ์อักษรใช่ไหม
มันจะได้แบบว่าโอเคอย่างน้อยเราก็มีหลักฐานไม่ใช่เป็นการพูดจากันลอยๆเนาะ
เดี๋ยวไว้จะทิ้งลิงก์บริษัทของน้องนัทเขามีเพจ ให้คนไทยเข้าไปอ่านเกี่ยวกับกฎหมายนะที่เพจ
ไอ แอล ซี lawyer ค่ะ
เดี๋ยวเปิ้ลจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ
ค่ะ
ยังไงวันนี้เราก็ ต้องไปก่อนนะคะ ต้องกันนะคะ บ๊ายบายแนบกิน
ค่ะ
ขอฟังหน่อยได้ปะ